ฮัลโหล
ครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญเลยจ้าเป็นยังไงเอ่ย
คือดิฉัน อยากปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์นะคะ
ครับเป็นยังไงครับ
เพราะว่าไฟแนนซ์นี่มันจะหมดค่างวดมันจะหมดพฤศจิกานี้แล้วก็ ช่วงโควิดเนี่ยติดก็ส่งทุกเดือนนะคะไม่เคยขาดแต่เดือนที่แล้วนี่คนขับติดโควิดก็เลยไม่ได้ส่ง
อ๋อ อืม
ส่งน้อยส่งมากส่งทุกเดือนนี่วัน เมื่อกลางเดือนเมื่อวันที่20เนี่ยทาง ไฟแนนซ์มันใหญ่เขามีจดหมายมาว่าเขาจะยึดรถเขาบอกติด6 เดือน
ติด6 เดือนเลยเหรอ
อืม
เขาบอกติด6 เดือนแต่ดิฉันไม่เคยขาดนะคะส่ง4,000 5,000ส่งทุกเดือนแล้วก็ตั้งแต่ส่งมา5 ปี
ไม่แล้ว คืออย่างนี้ฮะ อย่างนี้ฮะกำหนดในการ ส่งเดือนเท่าไหร่
17,000ค่ะ
17,000แต่เราไปส่งไม่ถูกไม่ครบนะไอ้ที่เราบอกเราไม่ขาดเลยเนี่ยเราไม่ได้ครบ17,000ถูกต้องไหม
ค่ะ ถูกค่ะเพราะช่วงโควิดนี่เขาบอกเท่าไหร่ก็ได้เขาว่างั้นน่ะ
เอ อ ครับ ฮะ เขาว่ายังไงนะเมื่อกี้ไฟแนนซ์ จ่ายยังไงก็ได้อย่างนี้เหรอ
ไอ้พวกเซลล์ที่ เขาบอกให้ส่ง7,000 กว่า 8,000อย่างเงี้ยดิฉันก็ส่งแล้วพอ
อืม
เดือนก่อนเดือนกรกฎาไม่ได้ส่งไปแค่ 2,000เพราะว่า
เอออ้าว ก็
หาเงินไม่ได้
น
แล้วพอเดือนที่แล้ว
ี่ก็ อ้าวฟังนะคุณติ๋มฟังนะ
ติดโควิด ค่ะ
ไอ้คำพูดของพนักงานเชื่อไม่ได้หรอกไม่งั้นเขาไม่ทวงว่าเขาจะยึดรถหรอกอ้าวฟังทางทนายเลยนะครับคุณส่งไม่
ค่ะ
ครับ
ครบงวด นะเพราะงวดนี่มัน17,000เชิญพี่สุชาติฮะ
ครับคืออย่างนี้ฮะ
อืม
กรณีช่วงนี้นะฮะแนะนำนิดนึงนะฮะ กรณีถ้าเราส่งนะครับเราไม่ไหวเนี่ยเข้าไปเจรจาไฟแนนซ์นะครับบางไฟแนนซ์ตอนนี้เขาเปิดโอกาส ให้เข้าไปเจรจาแต่ต้องเข้าไปเจรจาและมีหลักฐานนะครับมีหลักฐานไม่ใช่ว่าโทรศัพท์คุยกันนะคุยกับใครก็ไม่รู้มีอำนาจหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาไปต้องไปที่บริษัทนะไปคุยกับผู้ที่เขามีอำนาจนะฮะระหว่างเนี้ยบางไฟแนนซ์เนี่ยเขาให้เจรจาได้นะครับตรงเนี้ยต้องเป็นเจรจาให้เป็นเรื่องเป็นราวส่วนกรณีของคุณเนี่ยครับส่งเดือนหนึ่งนะฮะตามสัญญา
อืม
17,000 ส่ง 4,000 5,000 อย่างเงี้ยเขาถือว่าผิดแล้วครับ
อืม
ผิดสัญญาผิดนัดแล้วฮะจะมาอ้างว่าส่งทุกเดือนเดือนละ 4,000 5,000 6,000 อันนี้เขาเรียกว่าผิดสัญญาเพราะสัญญาเขาให้ส่ง 17,000 นะครับเขาไม่ได้ส่ง
อืม
4,000 5,000 นะฮะจะมาบอกว่าฉันส่งทุกงวดนะฉันไม่ได้ผิดนัดเลยแต่ฉันส่งไม่ถึงนะยอดไม่ถึงอันนี้อ้างไม่ได้ บอกได้เลยครับว่าอ้างไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเขามีหนังสือว่าจะยึดแล้วแสดงว่าเขายังไม่ได้บอกเลิกรีบเข้าไปเจรจากับเขาเลย นะครับเขายังไม่ได้บอกเลิกเนี่ยคุณเข้าไปเจรจากับเขาเลยนะครับ
ค่ะ
ไปเคลียร์ก่อนนะฮะว่าวันเนี้ย
อ่า
ที่บอกว่าขาดส่ง6งวดเนี่ยแสดงว่าคุณส่งมาเนี่ยพอเขาตีค่างวดไปแล้วเนี่ยมันยังขาดอีกตั้ง6งวดเนี่ยเขาสามารถที่จะบอกเลิกแล้วก็ยึดรถแหละถ้าเขาบอกเลิกยึดรถคันนี้คุณเดือดร้อนแล้ว
อืม
นะครับคุณเดือดร้อนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฮะถ้าเขามีหนังสือมาคุณรีบเข้าไปเจรจาเลยไปคุยกับเขาดูในช่วงนี้หลายไฟแนนซ์เขาเปิดโอกาสให้นะครับ
ค่ะ
คุณติ๋มผ่อนมานานนี่ยังรถคันนี้
5 ปีแล้วค่ะ
ใกล้หมดแล้วสิใช่ไหม
หมดหมดพฤศจิกาค่ะ
หมดพฤศจิกาปีนี้เหรอ
ค่ะ
คุณติ๋มไปเข้าไปที่ไฟแนนซ์ตามที่ทนายบอกเลย เอาหลักฐานมากาง
ค่ะ
นะ แล้วก็เรื่องของข้อตกลงที่คุณบอกเจ้าหน้าที่บอกอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคุณถาม
ค่ะ
ไปฝ่ายบริหารนี่ เราพบหัวหน้าเขาเลยนะ
ค่ะ
เพราะว่ากรณีอย่างเงี้ย มันก็ใกล้ที่จะจบแล้วแหละแต่ผมอะไม่อยากให้คุณคุยผ่านเจ้าหน้าที่เพราะคุยผ่านเจ้าหน้าที่เขาก็จะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ค่ะ เขาก็บอกว่าสิ้นเดือนไม่ให้ส่งให้ส่งปลายเดือนต้องส่งเขาก่อน5,000
เนี่ย
แต่ในจดหมายเขียน
คืออันนี้แหละอันนี้แหละที่มันเป็นขยักเป็นย่อมย่อมเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันการสื่อสารมันไม่ตรงอ่ะคุณถือเอกสารใบที่เขาทวงเนี่ยไปที่ไฟแนนซ์เลย
ค่ะ
นะ บริบทของคนทวงหนี้หรือเจ้าหน้าที่เนี่ยส่งยังไงเขาก็บอกส่งมาส่งมาแต่ความรับผิดชอบเวลาที่เราผู้เช่าซื้อมีปัญหา เราตามเราเอาผิดเขาไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยไปที่ไฟแนนซ์เลยนะคุณติ๋ม
ค่ะ ค่ะค่ะ
ไม่โทรนะเพราะว่าเดี๋ยวคุณโทรคุณจะเจอเจ้าหน้าที่อีกเดี๋ยวก็บอกให้คุณส่ง
ค่ะ
5,000 อีกอย่างเงี้ยนะ
เออค่ะเขาบอกว่าให้ส่งมาเลยเขาว่างั้นจะได้ไม่ต้องยึดเขาว่า
ไม่เอาไม่เอาหนังสือแจ้งบอกจะยึดรถแล้วเนี่ยจะให้ส่ง 5,000 ไปทำเรื่องอะไรไปเลยนะ
ในหนังสือเขาก็บอกว่าถ้าส่งไม่ครบก็ไม่คิดเป็นค่างวด
เอาไม่ย้ำ ไม่ย้ำไม่ย้ำเอาหนังสือไปพบเจ้าหน้าที่เลยคุยกับหัวหน้าเขาเลยนะ
ค่ะค่ะ
ครับไม่งั้นมันจะมีเบี้ยหัวแตกออกมาอีก แบบบอกไว้เลยมันจะเกิดปัญหาแล้วไม่จบขอบพระคุณคุณติ๋มนะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ